ไลฟ์ไม่ต้องแจกแค่บอกต่อนะอยากเห็นตัวก็แอดมา
สิบโอเค J
ไลน์นะ
ขอ J ก่อนแถวสองโอ้ประกาศสวยงามดีวายสองแถวคู่เพื่อนๆคูณเก้าโอ้โหจะเป็นตัวถูก คำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึงสิบแปดปีบริบูรณ์ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องๆมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง
ช่อง อย่าไปหยองอ๋องเอง รวมทุกหลักสูตรสล็อต
อย่าไปหยองอ๋องเองครับผมเพื่อน
ทุกช็อตเร้าใจ ทุกค่ายเกม เบ็ดเสร็จ
วันนี้อ๋องจะมาเล่นเกม Way of the Qilin ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมกับทุน
จบในที่เดียว นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะโชว์สเต็ปเล่นสล็อตอยู่แล้วว่าใครอ่ะ
สามหมื่นสองพันบาทครับเพื่อนวันนี้อ๋องจะมาทำคอนเทนต์สำหรับเกมนี้นะ
รวมทุกเกมจากทุกศูนย์รวมทุกค่ายนะ
อ๋องจะมาทำคอนเทนต์
มีแต่ได้ไม่มีเสียถูกด้วยชัวร์อ่ะ
bet เต็ม max ก็คือสี่ร้อยบาทนะเพื่อน
ไม่มีมั่วแต่รัวๆโคตรเร้าใจนะ
bet เต็ม
ถ้าอยากได้กดติดตามช่องไว้อ่ะ
max แล้วก็ปล่อยหมุน auto ไปแปดสิบครั้งครับเพื่อนๆแล้วมาดูกันว่า
มีทั้งไลค์มีทั้งแจกแค่บอกต่อนะอยากเห็นตัวก็แอดมากลุ่มไลน์นะ
ในแปดสิบครั้งเนี่ย เห็นสังเกตเพื่อนๆลองสังเกตดูนะอ๋องเอาทุนมาพอดีพอดีกับการ bet สี่ร้อยในหมุนแปดสิบครั้ง
ถ้าอยากได้ก็แอดมากลุ่มไลน์นะ
มาดูกันว่าแปดสิบ ครั้งเนี่ยอ๋องจะเสียหมดไหมหรือว่าจะขาดทุนหรือจะได้กำไรยังไงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ
ของช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะ
โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเพื่อนแต่ก่อนไปรับชมก็เรื่องสนุกกัน อ๋องขอความกรุณาเพื่อนช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋องทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
อ๋องรอทุกคนอยู่นะครั บ
แล้วถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat ก็รีบไปเข้าเลยนะครับผมเพื่อนๆท่านอื่นกำลังรอรอเพื่อนๆใหม่อยู่นะครับเพื่อนโอเคครับผมมาเริ่มกันเลย สี่ร้อยแปดสิบ ครั้งแล้วผม
ช่อง อย่าไปหยองอ๋องเอง
ถ้าใครเคยเล่นเล่นแบบนี้บ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกอ๋องที่ใต้คลิปนี้ได้ครับผม
รวมทุกหลักสูตรสล็อต ทุกช็อตเร้าใจ ทุกค่ายเกมเป็ดเสร็จ
โอ้ขอโทษเพื่อน
จบในที่เดียว
อ๋องลืมเปิดเปิดอันนี้ให้เพื่อนลืมเปิดเสียงสักครู่นะครับผม
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะโชว์สเต็ปเล่นสล็อตอยู่แล้วว่าใครอ่ะรวมทุกเกมจากทุกศูนย์รวมทุกค่ายนะ
ลุยครับผม
มีแต่ได้ไม่มีเสียถูกด้วยชัวร์อ่ะ
ถ้าใครเคยทำใครเคยทำแบบนี้บ้างแล้วแบบพอได้กำไรหรือขาดทุนมาก็สามารถมาคอมเมนต์บอกอ๋องใต้คลิปนี้ได้นะผม
ไม่มีมั่วแต่รัวๆโคตรเร้าใจนะ ถ้าอยากได้กดติดตามช่องไว้อ่ะ มีทั้งไลค์มีทั้งแจกแค่บอกต่อนะอยากเห็นตัวก็แอดมา
และความและจุดประสงค์ที่อ๋องมาทำมาทำคอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆได้รับชมก็เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมว่าการเล่นในแบบเคล็ดลับของอ๋องอะมันได้จริงหรือว่ามันเสีย
ถ้าอยากได้ก็แอดมากลุ่ม
โดยการเราปล่อยหมุน auto แล้วไม่กดไม่กดไอ้นี่เลยเข้า free spin ไปแล้วนี่ไงครับเพื่อนๆเป็นไงล่ะครับผมขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้ง นี่ผ่านไปแค่กี่ไม้เนี่ยรวมสิบห้าตัวเพื่อน เข้า free spin bet ห้า bet สี่ร้อยเข้า scatter มาห้าตัวเดี๋ยวครับผมขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้ง แล้วแตกนอกไหลเมื่อกี้จ่ายเรามาแล้วด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ยังไงเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ free spin นี้นะผม นี่เพิ่งจะผ่านไปแค่เท่าไหร่ตอนแรกเราเราปล่อยเราปล่อยไปแล้วสี่หมุน
ช่อง
เจ็ดหมุนเองเพื่อน
เอง
เอามามาลบมาโละนับนับอันนี้ใหม่เลยก็ได้ครับเพื่อน
รวมทุกหลักสูตรสล็อต ทุกช็อตเร้าใจ ทุกค่ายเกม เบ็ดเสร็จ
สามหมุน
จบในที่เดียว
ชุดสองสามหมุนเข้า free spin โอ้โหแต่ดอกแรกเบ้าไปแล้วเพื่อน
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะโชว์สเต็ปเล่นสล็อต
ดอกสองสวยตัวแพง
อ่ะ
โอ้โหจะเสียดายคูณยังน้อยไปหน่อยนะเพื่อนเจแถวสองโอ้โหไม่เข้าให้เราเจแถวสอง
รวมทุกเกม ไม่มีมั่ว
แต่ได้ได้หมุนเพิ่มมาหนึ่งครับผม
ถ้าอยากได้กดติดตามช่อง นั้น มีทั้งไลฟ์มีทั้งแจกแค่บอกต่อ
สิบโอเค
ถ้าอยากเห็นตัวก็แอดมากลุ่มไลน์นะ
J ขอ J ก่อนแถวสองโอ้ประกาศสวยงามดีวายสองแถวคู่เพื่อนๆคูณเก้าโอ้โหจะเป็นตัวถูกโอเคยังมีมีถุงมาหนึ่ง
ถ้าอยากได้ มากลุ่มไลน์นะ
ได้มาสองหมื่นแปดร้อยแปดสิบคิวแถวแรกสวยโละหน้าไป เหรียญแถวหนึ่งแถวสองได้ตัว K มาก็ยังดีโอเค
อย่าไปหยอง
เอาเหรียญแถวหนึ่งมาก่อนเหรียญแถวหนึ่ง Q แถวสาม โอเคได้ทั้งเหรียญได้ K มาเอา Q แถวสามมาก่อนเพื่อไหลต่อโอ้โห
รอทุกคน
Q แถวสามไม่เข้าให้เราเพื่อนแต่ยังดีนะมันจ่ายให้เราตัว K กับตัวเหรียญเมื่อกี้ขออนุญาตตบมือให้หนึ่งครั้ง ดอกนี้จ่ายเรามา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทครับเพื่อนๆแล้วเหลือหมุนอีกสิบครั้ง stop อยู่ที่คูณสิบเจ็ด ได้หมุนฟรีเพิ่มอีกหนึ่งหมุน ตอนนี้ก็ปาไปหกหมื่นห้าพันแล้วเพื่อน
ช่อง อย่าไปหยอง รวมทุกหลักสูตรสล็อตทุกช็อตเร้าใจ
โอ้โหแต่อย่าว่าวอย่าว่าวเป็นพอโอเค
ไพ่ จบในที่เดียว
เอาสิบแถวหนึ่งมาก่อนสิบแถวสามด้วยโอ้โหไม่มาครับผม
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะสเต็ปเล่นสล็อตเล้าใจ
เหลือแปดหมุน เดี๋ยวว่าวจ่ายมาจะเกือบแสนแล้ว ได้มาหกหมื่นเก้าแล้วเพื่อน
ได้ ตัวมีมั่ว
โอ้แต่ไม่ไหลต่อ
คนเอาใจนะถ้าอยากได้
เจ็ดหมุน
ตามช่อง
โอเคได้เคดอกนี้เปลี่ยนเป็นสิบ
ไลฟ์ แจกแค่ต่อนะ
ไม่เปลี่ยนเป็นสิบก็เปลี่ยนเป็น J หรือ Q ก็ได้โอ้โหเปลี่ยนเป็น
ตัวก็แอดมา
K มีให้เปลี่ยนทั้งสามหน้าเองไม่เปลี่ยนเลยค่ะ จะหลุดมีให้เปลี่ยนทั้งสามหน้าท่านผู้ชมเห็นป่ะเมื่อกี้โอ้โหแม่งมีให้เปลี่ยนทั้งสามหน้าแม่งไม่เปลี่ยนให้ โอเคได้สิบกว่า Q ดอกนี้ตัวถูกคูณยี่สิบห้า
ของช่องอย่าไปหยองอ๋อง
โอ้โห ได้หมุนเพิ่มครับผม ดอกนี้ได้หมุนเพิ่มครับผม อยู่ที่คูณยี่สิบห้า สี่หมุน
รอทุกคน
ไม่เข้าให้เราครับเพื่อน เงียบเงียบกริบ เงียบกริบอยู่เพื่อน โอ้โหเริ่มว่าวแต่มันให้แต่หมุนฟรีมาแต่รู้สึกว่าจะเริ่มว่าวอย่างเดียวเลยเพื่อน
ช่อง
โอ้โหเงียบกริบเลยครับผมสามสี่ไม้สุดท้าย
อย่าไปหยองอ๋องเอง รวมทุกหลักสูตรสล็อตทุกช็อต
แต่ยังดีนะมันจ่ายให้เรามาหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบบาทแล้วตบมือหนึ่งที
ไพ่เกม เบ็ดเสร็จ จบในที่เดียว
bet สี่ร้อย
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะ
จ่ายมา ร้อยกว่าเท่ากับสองร้อยเท่าเพื่อน
เล่นสล็อตเล้าใจ
เหลืออีกเจ็ดสิบห้าหมุนตอนนี้เราได้กำไรอยู่นะ
ถ้าอยากได้
ถ้าเป็นปกตินี่อ่องเลิกแล้วเพื่อนแต่นี้มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดูแปดสิบหมุน
ถ้าอยากได้กดติดตามช่อง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบหมุนเดี๋ยวไปเทอร์โบเลยดีกว่าเพื่อนๆได้เร็วๆ
ไลฟ์ อยากเห็นตัว
ได้ไวๆหน่อยนะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อนะครับผม โอ้โหว้าวอุ้ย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 เกินเกินไปผ่านไปสิบหมุนว้าวหมดเลย
ถ้าอยากได้ กลุ่มไลน์
อะไรครับผม เกินไปแจกเข้า free spin แจกไม้เดียวแล้วจะดูดคืนหมดเลยเหรอ โอเคเต็มเต็มหน้าดอกนี้สวย โอเค เหรียญแถวแรกโหเหรียญแถวแรกไม่เข้าให้เราเพื่อนได้มาแปดร้อย ผ่านไปแล้วจะสี่สิบหมุน จะผ่านไปแล้วสี่สี่สิบหมุนแล้ว โอ้โห เข้า free spin ให้ดอกแรกดอกเดียวเพื่อนมันจ่ายเรามาดอกแรกดอกเดียวแล้วมันก็หายไปเลยครับผม ดูจะโอเค ดอกนี้เต็มเต็มหน้าจ่ายมาสิบสิบไอ้นี่ สิบเท่า สิบเอ็ดเท่าครับเพื่อน
ช่องอย่าไปหยองอ๋องเอง
เปลี่ยนเป็นสิบโอ้โห ไม่เปลี่ยนเป็นสิบโอเค
รวมทุกหลักสูตรสล็อต
สิบแถวสาม
ทุกช็อตเร้าใจ
เปลี่ยนเป็น J อีก
ทุกค่ายเกมเบ็ดเสร็จจบในที่เดียว
เหลือยี่สิบหมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆ
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะโชว์สเต็ปเล่นสล็อต
แต่ดูจากทรงแล้วนะยังไงยังไงก็น่าจะกำไรแล้วเพื่อนต่อให้กินหมดไปก็กำไรแน่นอน
เกมแต่ละสูตรทุกค่ายนะ ที่จะได้มีเหลือชัวร์
ยังดีนะมันจ่าย free spin ให้เราดอกแรก
เกมมั่วแต่มันรัวโคตรเร้าใจนะ
โอ้โหตัวแพงห้าพันสี่ร้อยบาทดอกนี้
อยากได้กดติดตามช่องไว้ นี่คือช่อง
ตบมือให้หนึ่งครั้งกบมาสามแถว
กดสเต็ป
โอ้ยเกิน จะยอมจ่ายแค่นี้เหรอ ดูจากทรงแล้วมันน่าจะจ่ายให้เราแค่นี้เพื่อนกับแปดสิบหมุน โอ้โหเต็มเต็มหน้าที่เหรียญ ยังไหลต่อผักกาดแถวหนึ่งแถวสองโอ้โหผักกาดมาแถวหนึ่งแถวเดียวเพื่อนแถวสองไม่มาถ้ามาแถวสองด้วยนี่สวยจัดเลย
ช่องอย่าไปหยอง
สองหมุนสุดท้าย มาดูกันครับผมโอเคเพื่อน ทุนสามหมื่นสองพันบาทครับผมตอนนี้เราได้มาทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันสามร้อย บาทเราได้มาทั้งหมด หกหมื่น กับอีกสามร้อยบาทถ้วนๆครับผมเพื่อนสำหรับแปดสิบหมุนเคล็ดลับอ๋องใช้ได้จริงครับผมดูจากคลิปนี้จบแล้วท่านก็สามารถพิจารณาได้เลยนะผมว่าจริงหรือไม่จริง
ช่อง อย่าไปหยองอ๋องเอง รวมทุกหลักสูตรสล็อต
โอเคครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ออกมาฝาก
ทุกช็อตเร้าใจ ทุกค่ายเกม
มาฝากเคล็ดลับไว้ให้เท่านี้พอก่อนนะครับผม
เบ็ดเสร็จ จบในที่เดียว
ถ้าใครชอบก็สามารถมากดไลค์กดติดตามกด subscribe ได้ที่คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนและอย่าลืมมาคอมเมนต์
นี่คือช่องอย่าไปหยองอ๋องเองนะโชว์สเต็ปเล่นสล็อต
บอกว่าท่านเคยแตกกับกับคอนเทนต์แบบนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
อยู่ทุกเกมแต่ทุกสูตรทุกค่ายนะ ที่อยากได้มีเหลือคุณชัวร์
และอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Open Chat กันด้วยนะครับผม
เกม มั่วแต่มันรัวโคตรเร้าใจนะ
สำหรับคลิปนี้ออกขอฝากไว้เท่านี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
อยากได้ ตาม นะ ช่อง แจก ต่อนะ ตัวแฟนมา
Snoop Dogg แดดแดดแดด